สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Khouanxai Channel เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาลงครัวนั่นเอง เพราะว่ามื้อวานนี้ไปใส่เบ็ดกบมาไล่กบมาหกตัวมีแต่ตัวบักใหญ่บักใหญ่ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดปิ้งนั่นเอง หลังจากปิ้งกบแล้วก็สิพาไปเลาะทุ่งช่วงนี้มาบ้านก็สิได้เลาะตั้งแต่ทุ่งนาแคมท่าแล้วก็ป่าบ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะอืม <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ดังไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิเอากบหกตัวไปล้างทำความสะอาด ลอกหนังมันออก หลายคนก็ว่าสาวขวัญกบมันต้องกินเบิดหนังเด้บ่จ้ะเฮาลอกออกจ้า โตใหญ่อยู่เด้กบยามนี้เพราะว่ามันยามเกี่ยวข้าวแล้วมันมันเลยนี่นะว่าสิต้มก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวปิ้งซะเพราะว่ากบยามนี้มันมันปิ้งมันแซ่บได้หลายเติบ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
จะเบิ่งปิ้งกบเป็นตาแซ่บขนาดหอมหอมเพราะว่าเอือบใส่ใบขี้หูดแล้วก็หัวสิไคร้บอกเลยคำเดียวว่าหอม <laughs> ใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งเอามาปิ้งแห้งๆจั่งซี้แซ่บเพราะว่ากบยามนี้มันมันเด้ต้มก็แซ่บปิ้งก็แซ่บกบธรรมชาติกบหาเอง ไปหาเองกับมือกับทีมงานเด้นี่นะอื้อธรรมชาติของแท้ โอ้ยจะเป็นหอม น้ำลายแตกผากๆ ปิ้งกบแห้งๆจั่งซี้แล้วก็ตำบักหุ่งเบิดเท่านั้นแหล้วอาหารบ้านนอกบ้านนาอื้อสุดยอดว่ะ ไผบ่ได้กินนี่พออยากร้องอยากไห้ว่าซั้น จั่งใดสิว่าปานนั้นพู้นบ่สาวขวัญเออก็ปานนั้นพู้นแหล้ว สำหรับคนที่เคยกินเลยล่ะแต่ว่าคนที่บ่เคยกิน มันก็บ่แซ่บกินไปมันก็เป็นแบบอืมจักจะใดบ่ ปิ้งแห้งๆแนวนี้เอาไปตำแจ่วก็แซ่บคือกันเดะหมกข่าหมกขิง จี่หมากพริกตำใส่กันโอ้ยแซ่บกินกับต้มหน่อไม้เบิดเท่านั้นแหล้ว อาหารบ้านนอกบ้านนาก็ส่ำนี้ล่ะจ้า มีกบมีเขียดมีปลา แล้วก็มีแมงจีหล่อหน่อไม้แมงจุจีเออประมาณนั้นล่ะ <laughs> บอกแล้วอยู่บ้านนอกบ้านนาคันบ่คร้านหั้นบ่อึดแนวกิน มาเด้อกินปิ้งกบนำกันจะเบิ่งอื้อหือ หอมเป็นตาแซ่บขนาดเว้ยเฮ้ย บอกแล้วไผบ่ได้กินนี่พอฮ้องพอไห้ <laughs> เดี๋ยวตัวนี้สิค้างอีกจักหน่อยหนึ่ง ให้มันแห้งๆ หอมเบิ่งสิซิมมันก่อน เดี๋ยวสิลัดรถเขาเจ้าออกมื้อหน้า ไปนำแน่ สิออกมื้อหน้านี่ ไปนำไปนำ ไปนำสิออกมื้อหน้าไอ้จอก ไปขึ้น เอาสิแก้อวนบ่ เอาสิแก้อวนปลา เอากลางคันโฮมเฮา <laughs> อุ้ย เอาลูกมา
บ่
โอ้ย ไอ้ดอกมันนุ่ม
ลง
โอ้ยแซ่บบ่ใครก็ย่างเขาว่า <laughs> อันนี้เป็นจังซี่ก็ย่างเอาซะ <laughs> เอออ่ะโอ้ยตายแล้วโอ้ย
หายัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แฟน
ไปลงเฮาบัดนี้ฮอดแล้ว
งานใคร
ขอบใจหลายๆว้ายบังข้าวหลามใหม่เป็นคนเผาบังข้าวหลามข้าวใหม่หอมหอมย่างมาหน้าสะคมสันเพราะว่าแม่เพิ่นเกี่ยวข้าวเอื้อยเลาก็ลืมติบข้าวก็เลยว่าย่างออกมาส่งเลาแล้วก็สิมากินข้าวอยู่พี้ทางไหนอะนางทางเขาน่ะ
ทางนี้
ใส่
ทางนี้ทางนี้
ไปติล่ะ
ไป
นั่นอืมเจ็บบ่
บอกไปยังไปยังไป
<laughs> ไปย่างค่ะ
ยังยังยัง
<laughs> เอื้อยเลาได้หอยเดือเดี๋ยวสิต้ม หอยเดือยามนี้มันเข้าโกนไม้เด้ หอยเดือยามนี้มันสะอาดพอกินอยู่ บ่คือช่วงยามฝนช่วงยามฝนนี่บ่เป็นตากินปานใด หอยเลื่อยามนี้ก็แซ่บอยู่เพราะว่ามันเข้าโกนเด้บ่คือช่วงยามฝนช่วงยามฝนนี่มันก็สิกินพวกเห็ดพวกอิหยังไปเรื่อยนะ มันก็สิขมขมแต่ว่าหอยเลื่อยนี่ซังอย่างเดียวมันเมือกเมือก เดี๋ยวให้เอื้อยเลาเอามะขามส้มมาใส่จักหน่อย ต้มก็ใส่เกลือจักหน่อยแล้วก็ใส่มะขามส้มส่ำนั้นแหละ
หมากเดียวพอ
<laughs> สิชิมหอยเรือ ว้าย
อะไรวะ
อื้อหือ
โอ้ยอาหารธรรมดาจะปลาแดกแน่
แม่นแต่ว่า มีทั้งตำบักถั่วต้มหอยเรือ ปิ้งกบโอ้ยฮ้อน โอ้ยฮ้อน ว้าย
ปิ้งปลาแดก <laughs>
อืม
เอากระป๋องซะ
ขี้มันบ่กินนะมันขม
ผีมันตั้งแซ่บ
เอาแม่นบ่ <laughs> ทิ่มละขี้มัน <laughs> เขาว่าของแซ่บมันหม่องขี้เขาว่า
มี
หืม
บ่ได้กินแหละ
โอ้โหหอยเรือมันจะแซ่บขนาดอ้อยจะเบิ่ง
ขี่ว่ะ
<laughs> ของเจ้าคือตัวน้อยๆเอื้อยแล้วว่าของแซ่บมันก็หม่องขี้มันนี่ล่ะว่าซั่น <laughs> เบิ่งสิลองเบิ่ง
ผีมันน่ะแซ่บ จะไปทิ่ม จะไปทิ่มผีมันจังได้มันบ่มัน
แม่นบ่
อืม
เฮ้ย มันขมๆจักหน่อย
คมอืม
กินเห็ดอย่างคุม
อืม แต่ว่าไคแหน่ยามนี้มันเข้าโกน
อืม
บ่คือยามฝนยามฝนมันมักกินเห็ดเบื่อน่ะ
อืมของมึงแห้ง
ผมยังมอม
<laughs> เบื่อเลยเฮ้ยหมอนี่ <laughs> เอามือพากูไปโรงหมอแล้ว
กินได้เพิ่นงอยทิ้ง กินได้เพิ่นงอยฮึบแล้วมอม
ผมแห้ง
บรรยากาศแบบนี้อยู่เถียงนาก็มีตั้งแต่นอนเท่านั้นแหล้ว หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้วบัดทีนี้ อ้า บรรยากาศหัวลมหนาวช่วงยามเกี่ยวข้าว บอกได้คำเดียวว่าฟิน ถ้ามานอนอยู่ทุ่งนานี่ อื้อ เป็นอิหยังที่แบบนะหาไสบ่ได้อีกแล้ว <laughs> เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า ไปละ บ๊ายบาย <laughs>